กูว่าว่าในในหรอกก็มึงนั้นได้เรียนมากว่าเปื่อนแล้วคดีดวงมานมันแต่งงานแต่งการไม่ได้ได้ได้ช่วยครอบครัวว่าดินกันเรายังอยู่ต้องได้แล้วนี่ลูก แล้วเจ้าปกนู้ก็ว่ากันอยู่หรือไม่รู้นะ ไม่รู้จักไอ้แรกเจ้าปกกันแหละต้อง ไอ้ไรเจ้าปกเดี๋ยวมึงรู้จักโอ้แล้วก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็พูดกันอยู่เออตุกรานกาแฟกูเริ่มตั้งแต่ไม่มังอย่างใหญ่มึงดิ จริงเหมือนกันนะพี่ทองครับพี่ทองนี้จะเป็นคนที่สนใจการบ้านการเมืองเพราะรู้เบ้ครับเพราะรู้เบ้แล้วนั้นรัดไปฝึกอปปพี่ทองเหรอครับไปฝึกอะไรนะอปปฝึกแล้วอ๋ออ๋อพ่อพ่ออ๋อย่อมาจากอะไรไปทองอบรมรักษากับพื้นกับแม่เออ อันนี้เดี๋ยวรักจีคอกันเดี๋ยวคนเปื่อนอปปอบรมรักษากับพื้น ผมไม่รู้อืม อาสาพัฒนาป้องกันตนเองผมไม่รู้เนอะอบรมรักษากับพื้นมึงถึงรู้ อย่าพูดก็ไปเจ้าบอกก่อนให้ได้กวนเจ้าเปิดการอืม ไม่รู้เรื่องก็อย่าไปพูดดิให้อย่าไปพูดกับมันได้เด็ดต้องให้มันดูถูกเรื่อง รู้ดินดูกว่ากูได้ยามาขวด ไอ้อาเลว่ายาได้ กินหมาวันหนึ่งสามเวลาล้างอาหารแม่เกือบเสียคนนะพี่ทองอ่ะอ้าวทำไมอ่ะตามอ่านหนังสือออกกูเพิ่งโดมันในหนังสือ อ้าวแล้วแม่ได้ยาอะไรกินกันไปหรอกก็กูตามจนแก่ตาย ได้ยาอะไรพี่ทองรับประทานทราบกลางวันละมาล้างอาหาร ได้ยาอะไรยายอมป้อมจัดเปรต เลิกกัน ง่ายโรไม่รู้เป็นน้ำกลมกินเบนนะ นี่ เออแล้วน่ากลัวที่ตอกเลยเออไปลาดกระเมื่อนแล้วหนังสือพิมพ์มันเจอถูกฉบับมัน อันมึงอ่านถูกฉบับไม่อ่านเลยไม่สนใจเลย หนังสือพิมพ์เราไม่เคยสนใจไม่อ่านเลยทุกฉบับเราจะไม่อ่านเลยทำไมอ่านไม่ออกเลย ก้าว ยังเจอทำไรหัวไอ้ปูนอนดิเพื่อน สารพัดประโยชน์นะนอกเหนือจากงานแล้วห่อลูกยุงก็ได้ มุงแดดก็ได้ เวลาตกกระจายหมามาไล่กัดนั้นเราเรียงรายทำให้หมามาหลงทางก็ได้การนี้เอาเลยลูกพ่อมาลูกไอ้ได้แหละมันลูกกูมาหลับตาไก่บ้าดูแล้ว มันพูดจนเกลื่อนมัดนี่ คืออย่างนี้แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเออน้องดวงมารก็จะไปเรียนต่อเลยน้องนั่นแหละกูอ้าพอมึงได้ทำงานทำการอ่าได้ช่วยต้องมาหนูก็กูที่ไม่ไหวแล้วเพราะอายุก็อีเจ็ดสิบแล้ว แม่นี่แก่เกินวัยเพราะงานหนักผมก็ตั้งใจจะช่วยเหลือแม่ทำงานนั่นแหละแต่ความรู้ผมแค่ม หกนี่แม่ครับมันเป็นครึ่งครึ่งกลางกลางเหมือนเราปีนมะพร้าวแต่มันไม่ถึงผลไม่ถึงลูกมะพร้าว ทางที่ดีคือผมต้องเรียนต่อนะครับผมสอบได้ที่หนึ่งของโรงเรียนแต่ก็ไม่มีทุนนี่แหละตรงเนี้ย ต้องเรียนต่อต้องเรียนต่อครับแม่ต้องเข้าสู่นครหลวงเวสาลี ในจังหวัดเราไม่มีแล้ว แล้วไปนครหลวงเวสาลีเลยไปเสือลูก มันก็อยู่ตรงนี้นะครับแม่เนี่ยต่อเมื่อมาลำบากไอ้เรื่องคนบ้านนอกเราเนี่ย เฮ้ย พี่ทองได้เรียนชั้นไหนตอนนั้น เพราะไม่จันมันมันก็ไม่สูงเลยกับแต่ปีได้เรียนแน่น ชั้นไหนพี่ทองได้ปอร้องกับแต่ปีเจ็ดครับ มีปสองปีเจ็ดครับอยู่ปสองเจ็ดปีเลย ตอกกับไม่ตอกก็ลงปหนึ่งอันนี้อยู่ปสองไม่ตอกไม่ได้ ไม่ขึ้นไม่ลงกันนั่น นี่อยู่ปลื้อปสองปีเจ็ดเรียนปสองเจ็ดปี มึงต้องคิดแกว่าเรามึงคิดเลยคนเดียวก็ทำได้การศึกษาเหมือนการปลูกพืชลงในดิน ปลูกพืชในดินที่มันจะได้เป็นผลดินต้องดีผู้ปลูกต้องมีความรู้คณีเด็กเราการศึกษาเรานี่เหมือนมึงเหมือนกูนี่บ้านเจียงเรา เหมือนปลูกพืชเลยไม่ได้ดูแลเลยคิดเลยไปโรงเรียนแม่เอ้ยว่างี้ตึ้งมึงคิดเลย ขึ้นหนังรถคณีรถในบ้านเรานี่ก็ตุกแม่ค้านู่นไม่ใช่ตุกนักเรียน บางทีก็แค่ไปว่าเจ้าจับมูไม่ได้ตี กล่าวมู แต่ก็แค่เป็นจ้องปลือครูนักเรียนคนเดียว แต่พี่ตองก็ไปไปแล้วไปตึ้งโรงเรียนเตียงแล้วปักบอดี้แล้วไปตึ้งไม่ใช่ได้ก้าวเรียนทำไมอ่ะกี่มูทั้งตัวเรียนเพื่อ นี่พี่ทองไปยังไงหนังเก่งมู คราวนี้พอกลับมาตึ้งจวนการบ้านครูนั่นนายอ้าวการบ้านมันคู่กับการศึกษาก็ฝึกก็ ยังไม่ทำการบ้าน ตั้งเรือนเคียงมีดวงเดียว เคียงน้ำมันกามีอยู่ดวงหนึ่ง คราวนี้เราอีตำเล็กมั่งอีตำภาษามั่ง ไอ้กังแม่ดูข้าวแล้วแกกันนี่คำกันตึงแกต้องกูข้าวแม่พออีกินว่ากันมึงเลยที่กันนั้นแย่งกันเล็กเกียงดวงนั้น แมวมันนี่ก่อนหลูต้องเอออุ้งข้าวกินก่อน ปล่อยตั้มกันตาเล็กไม่ใช่กินได้นี่น้องอีตายหมดแล้วนี่อันแม่ พอว่าเด็กก่อนกูรินว่าปิดจอกออกหลังหมดแล้วไอ้ อ่าแย่งกันเราอันนี้เราก็ต่อเช้าไม่ตันครูตีเรา ตกลงต้องไปตามกับนั่นทำไมมาตัดสินหรอกเกียงดวงนั้นไม่ค่อย บ้าจะทำไงพี่ตองกำนั้นมากับประชุมสภาตำบล พิจารณาว่าเกียงดวงนี้จะให้ใครเป็นไปตามตัวบทกฎหมาย ป่ะ เออใช่เด็ดมึงว่าได้เคยเกียงนี้มึงลองคิดได้เคยได้เคย ตีความแล้วได้เคย ถ้าควรใช้ต้องและเผื่อการศึกษาประเทศชาติเจริญพี่ ให้แม่มึงเพื่อการความอยู่รอดต้องชีวิตอุ้งข้าวให้ลูกกินพีดให้พอมึงได้กินน้ำวากมีกำลังได้ทำงานเพื่อความเจริญของครอบครัวพีด เดี๋ยวให้ค่อยให้วัดพอหลักอย่างวัดมึงแล่แต่เต็มมึงบอก ให้วัดให้วัด ได้มีทองโอ้กันแล้วได้ปอดร่องปีเจ็ด พอล่วงหยุดเกียงรับเลยเหรอ นี่แหละครับชีวิตในชนบท กูก็ไม่รู้ต่ำซื้อลูกเออหน้าตีแม่นายลูกเรียนก็ดีแล้ว พี่ทองขาได้ทำไงใจพี่เอกได้เรียนต่อล่ะ เออนี่ไงคนเรามันกึ่งกึ่งกลางกลางนี่ไงทองเอออืมในเรื่องนี้แต่ว่าจบไปสักคนคำใบนี่กูก็ไม่คิดได้นะกูเตือนหัวว่าอยากจะปอดที่ผมก็คนตายเหมือนกัน เออยุ่งก็ยังได้เรียนสักมอว่าป้าคนตำมุงกิกระดิตาย อย่ายุ่งก้าวได้ ต้องก็จบปอจ้องปีเจ็ดหัวแตนมาอย่าจบจันในวิ่ง ไอ้เรื่องพูดปันนั้นและไอ้เรื่องการพูดไรซาดาเนี่ย เลยคิดเพื่อลูกเอกแม่ครับผมคิดว่าเออเรามีที่ตรงไหนพอจะจำนองได้บ้างล่ะแม่ เพื่อจะได้เป็นทุนผมจะได้ไปเรียนต่อ ก็มีแต่ที่ตั้งบ้านนะลูกเตนานแม่จำนองไม่เสียแล้วแหละพอมึงตายหนูทำจบแต่ก็ไม่เคยได้ส่งดอกส่งตอนแต่คิดว่าตีเนียนใจกับ ดวงม่านมันให้พี่เอกไปก่อนก็ได้แม่นะ ก็มันไม่มีทางเลือกเลยนี่พี่เอกหยุดก็มันไม่มีอะไรดีขึ้น เออให้ไป นู่กูไปจองไอ้เจ้ที่ไหนนะว่าไม่ได้แล้วเจ้าบอกก็ไม่ได้แล้ว มันก็ตีความก็คืนลบกันเลยบรึมบรึมบรึม อุตส่าห์อุตส่าห์ขึ้นไปตั้งว่าได้ปลูกยางบนควน ด่วนด่วน ด่วนด่วนเพื่อจะพลิกควนให้เป็นสวนยาง โอ้ยปลูกยางบนควน ด่วนด่วน ด่วนด่วนเพื่อจะพลิกควนให้เป็นสวนยาง โอ้ มันจำใจ น่าว่าจะผิดหวัง ต่าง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 หมดสารไปแล้วหนึ่งตุง รอตีขีดรุ่นหนึ่ง ไปไม่ถึงตอนนี้กำลังสะดุ้ง โอ้ยยุ่งมันยุ่งมันยุ่งมันยุ่ง ตั้งลุงตั้งนอกกรุงยุ่งกันไปแล้วบ่เราอีตำปรือ นะ ไอ้อ้วกหลอกงอง อง เพลงเลยชมรมของกู นักร้องงานเพลง พี่ทองนี่น่าจะเป็นนักร้องพี่ทองนี่เก็บเสียงดีนะเน่ารักเพลงก่อนดิอ้าวพอแล้วนะ ไม่ปักจำได้ที่เดินเรา อันมากลูกกูปูนกว่าปูนป่าไปจริงแม่นแม็ก ต้องทำการใจเสียไม่โดเพลงไอ้ไร กว้างไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวต้นมันคนละรุ่นกันแล้วล่ะนะมี เพลงรุ่นนะมีหนูมันต้องรุ่นโดอะไรก็ไม่ดู โลตั้งแป๊พี่ทองนี่แกเป็นคนมีความรู้แต่ว่าเออต้องมันดีทุกอย่างอ่ะเจ้าอย่างเดียวมันเร็ว ว่าเรือ ไม่เอานะพี่ทองอย่ามีโมโหกันดีเดี๋ยวไม่ไม่พูดไม่ดิพูดเรือ อะไรพี่แกว่าต้องอันดีทุกอย่างแต่เจ้าอย่างดีเร็วบังอาจคุกเข่าลง อะไรพี่แกผมลืมกูก็ติดบาวุจินกันเลย มันอยู่แต่ปันนี้ตั้งวัน ไม่มีกิจที่ทำมาหากินได้ นั่นมึงแหละแต่ที่เขาทำมาหากินดูก็ ปักยาตาปรีเอาไปใกล้ได้ราคาปักบุงสิบห้ายอดเจ็ดบาทมาให้เดินกามเดินเหยียบเชย ยอดต้มเมา ยอดไส้เอาไปใกล้ได้สามมัดห้าบาทเชยไม่ต่ำเลย โอ้ ผมเก็บแล้วยอดส้มเมาเก็บแล้วยอดเกลี้ยงเก็บแล้วยอดปักบุงเก็บแล้วมันโตก็ห้าทำลายสิ่งแวดล้อม อยู่ไม่แค่ว่าเรือ เออพออยู่กลางดนคนก็เรียกว่าลูกยาร่วง เป็นพวงลูกยาร่วงมันมีหัวกรอบ เอามากินก็น่ากิน ใส่ในกล้วยมิ้นมิ้นเวลาเรามก พอทุกดีมายิบกันก็ว่างปลอก แกไม่ตกว่าโลกหัวครอกน้อยเท่าใด น่าจะกินในจืนบาน โลกล่างบานไม่ว่าจะกินตอนไหน ไอ้กินเป็นยอดเขาเรียกว่านอกเป็นใบ ไอ้ลูกใหญ่ๆเขาเรียกปลูกตายไอ้หัวครอก อยากจะกินน้วยนู แต่กันน้วยนี้บอกตรงๆว่าไม่เกี่ยว ไอ้ตึงนี่เหมือนน้วยยาหลวง ไอ้น้องดวงนั้นเหมือนโลกไอ้หัวครอก อยากก็อยากเอาไปแต่งงานแต่มันน่ารำคาญจะกลับบ้างอะไรว่าเลยว่าตึกตบไอ้เอื้อครอก อะไรเนี่ยมันอยู่แต่ปนันต้องเลย อันไปนั่งรถต้องรอเครื่องโดยสารก็เที่ยงกับโจกปื้อกดกลับไม่ได้ตีกัน เรื่องอะไรอ่ะเก็บกันโดยสารเลย แล้วก็เก็บที่บาทจ่ายเพื่อฮะหนูมันก็ขี้เสียครึ่งเออไร ใครคนขับคนนี้ เอาที่บาทลุงมาที่บาทเลยลูกบ้ามาที่อ่ะ มันว่ามันเจ้ารถว่ามากูกล้าไปก็ได้ไม่เกี่ยวเออ มีวันเลย แต่มึงยังจับรือรุ่นอะไรกับที่บาทรุ่นไล่รุ่นไล่ เออยุ่งคนอื่นไม่ยุ่งนักกฎหมายนะเราอะไม่นักกฎหมาย แกร้อยจริงไงว่ากรอกนี้ไทยเฮ้ย กับปันนี้แหละลูกถ้ามึงกิดปันนันเนี่ยก็แม่ก็ไม่มีอื่นเลยมีตีตังบ้านนี่แหละต้องหลายเอาไปจำน้องก็แล้วลูก เออน้องดวงมารก็คงจะไม่ค่ะพี่เอกเอาไปก่อนก็แล้วกันดวงมารก็คงจะยังไม่แต่งงานครับ <laughs> น้องดวงมารตอนนี้น้องยังไม่มีผู้ชายในดวงใจ <laughs> ก็มันพูดยากค่ะพี่ทอมคนเรานี่นะแต่งงานมันต้องเตรียมการใช่ไหม แต่งงานแล้วมีลูกมีเต้าอ่ะเราจะเอาอะไรไปเลี้ยงลูกครับจริงๆอ่ะน้องดวงมารเกิดวันอะไร ฮะอะไรนะคะน้องดวงมารเกิดวันอะไร แหมก็บอกแล้วเกิดวันอาทิตย์เออวันอาทิตย์ตรงนั้นค่ะ <laughs> น้องดวงมารนั่นแต่งงานนั่นตรงนั้นผู้ชายเกิดวันพฤหัสตรงนั้น อาทิตย์เป็นไงก็ครู ก็จะได้ไปถามแล้วผู้ชายก็เกิดวันอะไรอ่ะพี่เกิดวันอาทิตย์ว่าเจ้าหนุ่ม ไอ้บอกเกิดว่านะว่าจะทุกที่วันเที่ยงไป ไม่รู้ไอ้พวกกันอยู่ได้อันนั้นผมต้องขออนุญาตนะแม่นะเอาหลักฐานนรสามให้ผมด้วย เออไปเอาให้มันตีลูกเออแต่ว่ามึงจำนองจำนำได้เลือกเลือกไหวแม้ได้ถือกล้องมั่งลูกนะครับผมคิดว่าผมจะขอไปสักสองพันนะคงได้นะแม่ต้องรายลูกเออหลายปันมันโตกเลยนี่ดินบ้านเรานี่หลายเต่าด้อยไหนต้องยายเออบ้านเราเนี่ยนั่นแหละ วันนี้ก็มันรายนึงก็มันตกที่รอยตารางว่าแล้วแหมงเนี่ย เอ้ยไอยอดอาเยโดโบโต แล้วโบปลื้อโบตุกเรื่อง ไปลาดที่เจอลูกอมได้ลูกมิ้นมากินแก่ตาย ไก่ไปแก่ต้องอะไร ก็ว่าลูกอมหลุดไม่มากินน้ำมันกาดเลยวะ เราอมก็กันลูกนึงลิ้นนัดแม็ดกู แลดวงจันทร์เหมือนเก้าดวง อันแลต้องนอนพุ่งลายอยู่ปากลูกตอแล้ว รู้ได้ลูกมิ้นนั้นกันนะจากบัตรประชาชนเลยก็ยังมอง เอ้พวกยาผูตาตาเออเรื่องไม่สิ้นไม่สุดอ่าปล่อยแล้วลูกนะให้โจกดีขยันมันเปลี่ยนลูกเออครับแม่ผมขอรับพรของแม่ เราไม่มีทางใดนะแม่นะไหนจะมาช่วย ผมลาก่อนแม่นะโชคดีลูก เรานี่ต้องลาคนรวยเมื่อพี่ไป น้องนะพี่ต้องนึกใจหาย คนเคยรักก็อยู่จิต พอสนิทกับพี่ใจโปรดไกลไกล พอยังห่วงของดองดวงมัน เออดวงมันเออค่ะพี่ไปก่อนน้องนะก็โชคดีพี่นะอย่าทิ้งพี่เอกนะครับ เออทุกสิ่งทุกอย่างกันน้องคงเข้าใจน้องนะ อะไรอ่ะ คืออยู่แล้วต้องเดี๋ยวไม่ได้ออกมาแล้วนะ แต่นี่ไม่มีใครอยู่แล้วน้องนะ เราอยู่กันสองคนพี่อยากจะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างอะไรอ่ะพี่ทองจะพูดอะไรคือว่าพี่จะต้องไปศึกษาบางสิ่งบางอย่าง พี่อาจจะไปศึกษาหาความรู้กลับมาก็เราค่อยแต่งงานกัน พี่ทองนี่จะพูดกี่ครั้งฉันบอกแล้วคนเรานะพี่ทองนะฉันเคารพนับถือพี่ทองเหมือนญาติ หน้าตาเป็นมนุษย์จะทำจิตใจเป็นหมาดิฉันไม่ชอบ ทำไรอยู่ดง ดวงมารรองอีไต้ก็คุยไปเหรอ มึง นี่เลยก็เราเรื่องความรักที่สำคัญอีเต้ย พี่ทองนะพี่จะไปอยู่หลายวันนะ ดวงมารวะนี่เราจะได้อีมันลงรักอีเต้ยกันเลยเว้ย อันไหนวันสงกรานต์เลยไปไปวันสงกรานต์รดน้ำรดน้ำบ่ไม่ป้อมรดกลัวลงน้ำเต้าแขตาย ก็ไอ้ดวงมารลงน้ำเต้าเต้าแข็งตั้งจัดก็จะดอก เรือมันว่าน้ำกันเลยแต่ว่าเต้าอยู่ล่าง อ๋อนั่นลากันแล้วละแล้วต้องตัดจุดจะเบ้ามาเลยแต่งงานเลยกี่วันเสร็จจุดจะเบ้า แต่งงานน้องดวงมาเลยจุดก้นนั่นก็เราช่องอาทิตย์แต่จุดม่านไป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 